เฮ้ยใจเย็น โอ้
ได้ ของมึงต้องหนักหนัก
โห มึงไม่เผื่อฮอตตัวอื่นเหรอเล็ก
เฮ้ยถังคิดว่าเป็นสังขยาแล้วกัน
เฮ้ย
โอ้โหแล้วกูจะกินยังไงวะเนี่ย
ทั้งคู่เลยนะ
ถัดไป อ้าว โอ้ ขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่ในช่อง TMP TV นะผมกับผม
เสร็จแล้ว
อเล็กกับต้นนะครับผมวันนี้เรามีเกมมาเล่นกันนั่นก็คือเกม
เกมอะไรฮะหมักฮอตซูชิผสมสุดยอดวาซาบิที่ต้องบอกเลยว่าเข้มข้นมากนะครับผม
ครับผมสำหรับกติกาการเล่นเกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับผมเวลาที่เราเล่นหมากฮอตกันปกติเราเดินเวลาที่เรากินคนไหนอ่ะเราต้องเก็บหมากเข้าใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เราจะไม่เก็บหมากเข้าเพราะเราจะเอาให้ตัวที่กินอ่ะเข้าปากเพื่อน สมมตินะผมกินต้นได้ ต้นก็กินตัวนี้เข้าไปซึ่งตัวนี้มันจะมีวาซาบินะผมแต่ละตัวนะฮะ สำหรับผมอะบอกไว้ก่อนนะครับแชมป์โรงเรียนนะครับผม
เขาก็แค่ขี้คุยอะทุกคน อย่างผมอะประสบการณ์โมบ้ากว่า10 ปีเรื่องการวางแผนอะบอกเลยว่าไม่มีแพ้วันนี้ผมมาชนะเท่านั้น
มา
เดี๋ยวใครก่อนไปชุบดีกว่าไหม
ชบ
กูชนะ
โอ้ยกูแพ้แต่เริ่มเลยเนี่ย
อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอานำทัพโดยน้องม่อนของเรานะผม
มันน้องม่อน
ขยับขวาขึ้นมาก่อน
เจอกูแผนลอกลายแผนลอกลาย
โอ้โหนี่มันลอกกันเลยนี่หว่าเอางี้ไปแล้วผมน้องไข่กุ้ง
เอ้ย
น้องกุ้งของกู
โอ้โหมึงไม่เอาอย่างนี้มันแผนมึงแพ้แล้วมึงแพ้แล้วนี่มึงแพ้เรียบร้อยแล้วกูเดินมาดักก่อนเลย
มันเพิ่งเริ่มน้องม่อนกูมาแล้วทางขวา
เอ้า
ลุกพื้นที่ลุกในลุกใน
กินแดนรู้จักการกินแดน ตามแผนนี่เดินขึ้นมาก่อนใจเย็น แชมป์โรงเรียนเขาเดินกันแบบนี้
ไปเลยบุกซ้ายบ้างบุกซ้ายบ้างเป็นม่อนผสมไข่กุ้งทุกคนเขาเรียกว่าแม่ทัพแม่ทัพ
โอ้มึงดูแม่ทัพกูนี่
เฮ้ยทุกคนจะมีแบบว่าพระราชาอยู่สองฝั่งเนี่ยฝั่งละหนึ่งอุ้ยเหี้ย
โอ้ย
กระจาย
งั้นผมเดินนี่ไปนี่เลย มา
เราปูอัดอาขวางดักไว้ก่อน
มึงคิดว่ามึงมีคนเดียวปวดกูก็มีมา
เจอสี่มุมเมืองกูมา เอาเนี่ยื
เหม อนกูเป๊ะมึงลอกกูแล้วมึงรู้จักการสอดแทรกมาสอดแทรกและแทรกซึมเข้าตรงกลาง
สอด ไข่กุ้งเรา เดี๋ยวเจอ
เฮ้ยขอแทรกนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวไหนที่เข้าฮอตแล้วเพื่อนจะเป็นคนใส่วาซาบิเพิ่มให้นะเอ๊ะก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวตอนเตรียมไม่ได้แบบนี้นี่หว่า
ไม่นี่เดี๋ยวเราใส่เข้าไปก่อนใส่เข้าไปก่อน
โคตรร้อน
ใส่เข้าไปก่อนใส่เข้าไปก่อนบอกเลยว่าเอาเดือดๆมากูรู้แผนเข้าฮอตแล้วมาไปเดินนี้
กูก็มาแล้วเจ้าพ่อปลาหมึกกูมา
เดี๋ยวนะ
เอ้ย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 
โอ้จะใช้มือแล้วไม่เอ้ย
เอ้ยคิดดีอ่ะ อ่ะจริงอ่ะ
มา
คำแรกก่อนอ่ะคำแรกก่อนกินก่อนกินก่อน
ผลประกอบการเดี๋ยวดูแล้วกันเดี๋ยวมึงรู้เลยเดี๋ยวมึงรู้เลยกูฉลาดพอแล้วนะเบาๆอ่ะเบาๆอ่ะ
ไหววะเนี่ยไหววะเนี่ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไงเอาสองสามสองสามเอาเข้าฮอตว่ะเข้าฮอตว่ะ
โอ้ย
โหเผ็ดจริงว่ะ เมื่อกี้ขนาดชิมนิดๆนะ โอ้ ยังไงหนุ่ม
ผู้ชมดูนี่นะ อ่ะตามึง เฮ้ย เฮ้ย คำนวณผิดพลาด
อ้าว อ้าว
มันต้องมีการแลก
มันต้องมีการแลกเฮ้ยเดี๋ยว
กูยอม
อยู่วันนี้อ่ะ กินก่อนกินก่อนมึงกินก่อน
กิน ได้
หมดแล้วหมดกระดานแล้วไอ้หนุ่มหมดกระดานแล้ว
เดี๋ยวรู้ กูยอมขนาดนี้ไม่ต้องมีอะไรเกิดขึ้น
โอ้โห
นี่
เอาอ่ะ
มึงดูนะ หนึ่งก่อนต้นไป ตัวฮอตด้วยตัวฮอตด้วย
เดี๋ยว ขอดูวาซาบิแหละ
ตัวฮอตด้วย เฮ้ยออกกล้อง ออกกล้องเลยออกกล้องก่อน ยังหนักเฮ้ยหันทางนี้หันทางนี้หันทางนี้
โอ้ ขอน้ำ
หันหน้ากล้องหันหน้ากล้อง ไปหันหน้ากล้อง ต่อยังไม่หมดไม่หมดไม่หมดเฮ้ยเอาทางนี้ดีไหมนะเดี๋ยวทางนี้ดีกว่านะ ไม่กูไม่โง่หรอกต้น
โอ้
ต่อ คอมโบที่สองเฮ้ยอย่าอ่อนแอดิ อย่าอ่อนแอดิ
มาเอาดิ
นี่ตัวใหญ่มาแล้ว
มันเอาหัวหน้ามาว่ะทุกคน
เฮ้ยคิดดีๆนะตุกติกตายนะถึงขั้นตายเลยนะ
มาดิมา
กูไม่ให้ไปมา
หัวหน้าแก๊งเหรอมึงมาแลกกับกูมามาแลกกับกูมา
โอ้หัวหน้ากู
เฮ้ยวาซาบิหายวาซาบิหายเติมให้
เฮ้ยไม่หายยังอยู่นี่ยังอยู่นี่โอ้
เติมให้เติมให้วาซาบิมันหายเมื่อกี้มันหายมันหาย้
โอ มันยังอยู่ข้างในนี้ ไป หนักด้วยเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆชิวๆ
กูกินก่อนไงกูกินก่อน
โอ้โห
มาไม่ต้องคิดกินก่อนกินก่อนมา หัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้าแก๊งกู
ทำแม่ตายแล้วว่ะทุกคนความมั่นคงของลูกเรือมันจะแบบว่าสั่นคลอนกันนิดนึง โอ้โหอยากเชื่อ
โอ้ย มึงใส่เยอะมาก
A few moments later.
มา
เฮ้ยตอนนี้เราเหลือ2 4 5 5ตัวเล็กเหลือ4ว่ะเฮ้ยมันเข้าฮอต เดี๋ยวเติมให้เล็กเดี๋ยวเติมให้โอ้นี่มัน โอ้โหกูบอกเลยกูรอกินฮอตตัวนี้แหละรอกินฮอตตัวนี้แหละ
มึงเดินเอามึงเดิน
น่ากลัวจังวะ
กูบอกหมดแมปเลยหายตัวเดียวเนี่ยผมมึงเดินมาไม่ทันแล้วต้นตอนเนี้ย
มาเอาดิ
เป็นไปก่อนดีกว่าจะเข้าฮอตดีกว่า หาพวกกำลังเสริมหน่อยดีกว่านะ เอาไง
เอาโยกขวามาโยกขวามาเอาดิ
เอากินฟรีดีกว่าไอ้ยังไงวะนี่ กินฟรีดีกว่านะไม่เอาต้องเท่าไหร่อ่ะ
เอาดิมามาดิมา
กูก็มาดิครับเอาตัวนี้ไปก่อนกลุ่มกริมกลุ่มกริม เฮ้ยไม่จิ้มโอ้โหคนจริง
เอาอะเอ้ยเอาจะเอ้ย กูบอกเลย
เฮ้ยเล็กมึงยังไม่ใส่ให้มันอีกเหรอ
เออว่ะมึงเจอกู
เฮ้ย ใส่เลยเราไม่โดนกินแล้ว
ได้
เฮ้ยใจเย็น โอ้
ได้ ของมึงต้องหนักหนัก
โอ้ยมึงไม่เผื่อฮอตตัวอื่นเลยเล็ก
เฮ้ย คิดว่าเป็นสังขยาแล้วกัน
เฮ้ยคือทุกคนมันไม่ได้อยู่ด้านนู้นเนี่ยมุมกล้องมันอยู่ด้านนี้
กูพลาดมากเลยเนี่ย โอ้โหเพื่อนทับแบบ
เฮ้ยมันย้อยมันย้อยมันย้อยเก็บขึ้นเก็บขึ้นก่อนเก็บขึ้นก่อน
นี่ตัวบ้าแล้วเนี่ยไป เอ้ย ให้กูโกงสัก
มา เฮ้ยมันไม่เคลื่อนว่ะยังไง
ไม่เคลื่อนไหนไม่เคลื่อน
ได้เหรอ
มึงแล้ว
อ้าวกูกินก่อนโอ้โหแล้วกูจะเคลื่อนยังไงวะ เอ้ยตกยัง
โอ้โหแล้วกูจะกินยังไงวะเนี่ย
ทั้งคู่เลยนะ
A few moments later.
โอ้ย อ้าว โอ้ย โอ้ย
ไหวหรือเปล่าเฮ้ยไหววะเนี่ยเฮ้ยไม่ไหวยอมแพ้ได้นะ โอ้โห โอ้ยแมน วนลงโรงพยาบาลเรียกโรงพยาบาลดิ
กูตอนนี้กูไม่กลัวอะไรกูกลัวตู้กันดั้มกูพังมากเลย
มึงเห็นหน้าน้องกูมาด้วยเนี่ยเขาไม่พอใจนะมึงทำเสียงดัง โอ้ยพัง
โอ้ย มันจะอะไรเนี่ยโอ้ย
อ่ะ
สาบานว่าตัวนี้มึงต้องตาย กูจะน่ายังไงวะเนี่ย
เดินทางไหนก็เจ็บกูบอกเลย เอาเตะตามมึงอะเล็ก
เอาเลย
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่อะไร
เฮ้ยเมื่อกี้อยู่งี้ไหมเหรอ
ไม่
อ้าวเฮ้ยมันมีคนตุกติกกว่าทุกคน
เฮ้ย ตุกติกอะไรแดกกูอยู่ในแผน
โอ้โห
ไป
กูบอกเลยย้ายไปหน่อยก็เปื้อนตรงนั้นน่ะ มึงกินนี่ก่อนมึงกินนี่ก่อนเลยกูกินมึง
โอ้ยเบาเกินโอ้ยเดี๋ยวกูกินเผื่อนี้ได้ด้วยโอ้ยของใครอะเป็ดใครเนี่ย กินก่อน
โอ้ โอ้โห
จัดไป กูบอกเลยหนักมากโอ้โห จับ อ้าว จับ ดูจอเรายูเมกาบูเลบูเลต่อ เมาคีล่าตัดเมาคีล่าตัด หาแท้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอาการเยอะกูเยอะเลย
โอ้น้ำหูน้ำตาไหลว่ะ
วันนี้ครับผมเรือนแค่ 2-2 นะครับตึงมากไปตึงมากมา
โอ้แม่ทัพกูยังไม่เดินเลยเนี่ย
มึงเร็วๆดิรีบเดินดิเอาไงกูมาไวกว่านะ
น มันต้องดักนี้ก่อนมันต้องดักนี้ก่อน
ดักไปเลยดักไปเลยกูมาดิเอา อุ้ยเอาเร็วๆเอาเร็วๆช้าเกิน
ทางไหนก็ตายว่ะทุกคน
ช้าเกินดูดิ
โอ้โห
มึงกินไปเลย2ชิ้นได้ไงมึงก็ต้องกินโอ้ยโกงกูแก้วโกงกูแก้ว
มาเอาดิมา
เอามาดิกูคิดมึงโง่แล้ว
กูหลบตรงนี้กูหลบตรงนี้ก่อน
ไป2ชิ้น2ชิ้นครับผม
เฮ้ยแพ้เฉยวะทุกคนอะไรวะเนี่ย เอางี้ดีกว่าเอาชิ้นใหญ่ให้แมนดีกว่าให้ตากล้องเราอะ
ครับผม เดี๋ย
โกยกันโกย
วตากล้องเราไม่ได้เล่นตากล้องเราไม่ได้เล่นเอาชิ้นใหญ่ไป
กูยกไปทั้งถ้วยเถอะเดี๋ยวกูหก
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเนี่ยมา กูบอกเลยหนักหน่วงหนักหน่วงเป็นไง ชิวๆไอ้ต้นของมึงอันเนี้ยไปสุดท้ายแล้วจบคลิปแล้วเนี่ย
ชิวเฉย
ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะผมก่อนที่จากลาฮะขอท้าช่องต่อไปนะครับพี่ก้อง SMC ครับผมไปพาน้องฟองมา1-1กับผมดิซูชิวาซาบิผมคลองแมปอยู่นะตอนเนี้ย
เออหิวมากเห็นหิวมากเออ
อยากเจอครับอยากเจอครับถ้าตอบรับคอมเมนต์อยู่ใต้ล่างครับผมคอมเมนต์บอกกันหน่อยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สุดสลายบ๊ายบาย
วู้ฮู้
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน